ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเค
สนับสนุนรายการโดยบางกอกโพสต์จดทะเบียนโดเมนเนมบริการเว็บโฮสติ้งและออกแบบเว็บไซต์
ย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ยอด ของภูเรือเลยครับยอดเขาของภูเรือ แล้วก็ตอนนี้เราจะมารอชมทะเลหมอกฮะ เมื่อวานนี้เช็คมาจากข้างล่างเขาบอกว่าเมื่อวานก็มี วันนี้ขึ้นมาแล้ว ผมยังไม่เห็นทะเลหมอกนะแต่ทุกที่เต็มไปด้วยหมอก จริงๆแล้วนี่ก็คือเมฆหมอกนั่นเองครับ ซึ่งเรา อยู่สูงพอสมควรที่ทำให้ เมฆหมอกที่มีความหนาแน่นมีความชื้นสูงเนี่ยมันลอยต่ำนะครับก็เลยขึ้นมา แตะที่ยอดเขารอพระอาทิตย์ขึ้นอีกนิดนึงฮะ ส่วนที่มันบางๆจางๆเนี่ยมันจะละลายนะครับแล้วก็ส่วนที่มันหนาแน่นอยู่ข้างล่าง เราก็จะมองเห็นได้ง่ายขึ้นเราลุ้นอีกทีครับว่าจะได้เห็นสวยขนาดไหน เราเดินทางมาจากที่พักนะครับก็คือที่ ภูเรือชาเล่รีสอร์ทนะครับ มาถึงที่อุทยานนี้ก็ใช้ระยะทางประมาณ15 กิโล ไม่เกินนะบวกลบนะครับพอขึ้นมาถึงจุดยอดบนสุดเนี่ย รถนะครับ รถส่วนบุคคล ก็ไม่สามารถขึ้นต่อได้ ใช้บริการรถสองแถวของทางอุทยานหรือทาง ชาวบ้านที่เขามาใช้ให้บริการนะครับก็อยู่ที่ประมาณ10 บาทต่อคนนะฮะขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเองก็ขับรถมารถเล็กฮะรถแจ๊สของเอวิสเองก็คันเล็กๆก็สามารถขับขึ้นมาได้สบายๆฮะมีลานจอดรถอยู่ข้างล่างแล้วก็ต่อขึ้นมาอีก1 กิโลนิดๆนะฮะมาถึงที่ยอดตรงนี้ทุกคนก็จะได้เดินทางได้อย่างสบายๆด้วยฮะเดี๋ยวก็บอกวิธีเดินทางแล้วนะครับบางคนก็กังวลถ้ามีรถเอาขึ้นมาได้ไหมบางคนไม่มีรถจะมาได้ยังไงนะครับดังนั้นมาได้ทุกคนแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปรอชม ตอนให้แสงตะวันขึ้นอีกนิดครับเพื่อที่จะละลายเมฆหมอกตรงนี้นะครับแล้วส่วนที่อยู่ข้างล่างเราก็จะเห็นได้ชัดขึ้น หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันอีกทีดีกว่าครับ เอาสิฮะว่าชื้นขนาด ผมฟิตเนสนะ ถึงขั้นเป็นหวัดได้คุณผู้ชมก็ต้อง รักษาสุขภาพนะครับเวลามาเที่ยวที่ยอดภูเรือเนี่ยก็แต่งกายให้กระชับนิดนึงนะครับเพื่อความอบอุ่นของร่างกายนะครับจะได้ แข็งแรงแล้วก็ไปเที่ยวต่อได้หลายๆที่ฮะตอนนี้ผมก็กำลังเฝ้ารอดู พี่สายันพี่พระอาทิตย์นะฮะก็ แกก็มีพลังมาก ไม่พอที่จะละลาย กระแสหมอก สายหมอกที่นี่หนามากครับ พอดีลมเนี่ยเข้ามาจากด้านหลังผมนะฮะแล้วก็มาจากทางทิศตะวันออกตอนนี้มันแค่เพิ่ง 6:50 ตอนเช้าอะรอได้ชิลครับรออีกแป๊บหนึ่งรอไปเรื่อยๆฮะมาเที่ยวแบบนี้ต้องใจเย็นอย่าไปเร่งรีบใช่ไหมครับมีดอกบัวตองฮะหรือดอกทานตะวันป่าขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน ก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็พอสมควรครับ ในเดือนที่ผมมาถ่ายทำนะคุณผู้ชมก็บันทึกไว้ว่าผมมาถ่ายทำในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนปี 56 นี่เองครับก็บรรยากาศสวยงามก็มีสาธารณูปโภคฮะบริการเรื่องรถ รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับที่แบ็คแพคมากันเองนะฮะแบบไม่ได้ขับรถมาก็สามารถ ใช้บริการได้ตั้งแต่ตีนภูจนถึงจุดตรงนี้เลยครับชมวิวทิวทัศน์ฮะมองไปทางไหนก็เป็น silhouette หมดเลย silhouette คือเห็นแต่เงาดำๆมันก็เป็น ภาพแนวศิลปะ abstract นิดนึงฮะมองเห็นโครงสร้างแล้วก็ดูเราไม่ได้มองความชัดเจนของผิวหน้าผิวกายใครแต่ว่าเรามองเห็นโครงสร้างต้นไม้เห็นกิ่งก้านที่มันชัดเจนนะครับ เป็นสีเทาดำก็ถือว่าสวยอีกแบบหนึ่งฮะนี่แหละความจริงของธรรมชาติอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าเราเลยอยู่ที่ว่าเราจะสัมผัสได้แค่ไหนฮะในแต่ละคนอยู่ที่จุดจุดเดียวกันด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า กลับตีความหมายสิ่งที่อยู่ตรงนั้นได้แตกต่างกันจากประสบการณ์ของแต่ละคนนั่นเองครับก็ ลองดูฮะว่า ใช้ชีวิตที่มันสบายๆฮะ แบบนี้ฮะอยู่กับธรรมชาติฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่ยอดภูเรือแล้วนะฮะแล้วก็ ข้างหลังเราก็ได้เห็นทะเลหมอกสมใจนะครับถึงจะไม่ใช่แบบที่เราต้องการก็ตามเพราะวันนี้ลมแรงมากครับ แต่ยังไงก็ตามฮะเที่ยวเมืองไทยสวยไม่ส่างฮะมาเมื่อไหร่ก็รู้สึกสุขใจมีความสุขอยู่เรื่อยๆครับเดี๋ยวอีกสักพักฮะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปกินของอร่อยๆที่ เขาเรียกอะไรดีแผน้ำหมานนะฮะมันดูชื่อแบบแปลกๆดูชื่อแบบธรรมดาแต่ที่นั่นไม่ธรรมดาครับติดตามชมในช่วงหน้ารับรองคุณผู้ชมจะบอกว่ามีแบบนี้ในเมืองไทยด้วยเหรอตามผมมานะฮะรับรองสนุกแน่นอนครับ
สนับสนุนรายการโดย สายการบินนกแอร์